จมูกยาวๆ เขี้ยวใต้งวง งามีหูมีตาหางยาว
ต้องให้มันเดินแข่งกัน
เคยเห็นช้างหรือเปล่า
เอ้ย
ช้างมันตัวโตไม่เบา
ตัวช้างแคะ มามา
จมูกยาว
เฮียแล้วบอกว่ามีตรง
ๆงวง งา หูมีตาหางยาว
โอ
หางก็ไม่มีช้างอะไรวะ
้ ช้างใส่เสื้ออยู่ไง
ช้างมันใส่กางเกง
ใส่กางเกงใส่เสื้ออยู่ใส่เอี้ยมอยู่
<laughs>
ดูดิช้างเต็มบ้านแล้วช้างพ่อช้างแม่ไปไหน
ช้างเจ๊ช้างพ่อช้างแม่ช้างลูก
เออ
ไม่น่ากลัวหรอก น่ารักออก น่ารัก ช้างน่ารัก ช้างร้องเพลง เห็นไหมช้างร้องเพลง เดินมันตุบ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  ช้างมันตัวใหญ่ มันเดินตุบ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 เห็นไหม นะ เดี๋ยวไปเอาให้
ชอบไหมจ๊ะ
เดี๋ยวไปเอาให้อีก มีเปล่ายังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวดูดิ จะได้แข่งกัน บ้า
ฮ่า ช้างช้างเจนช้างเจช้างพ่อช้างแม่อยู่ข้างบน อันนี้ช้างลูก แล้วนี่ช้างอะไรอ่ะ
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูจะพูดอยู่แล้ว